ประกาศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง เรื่อง เจตจำนง ในการบริหารงานด้วยความสุจริต ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง กระผมในนามผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง และผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด ขอประกาศเจตนารมณ์ ในการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสองว่า เราจะบริหารงานด้วยความ ซื่อสัตย์โปร่งใส และยึดหลักธรรมาภิบาล ในการบริหารจัดการ เน้นการมีส่วนร่วม และ โปร่งใส เปิดเผย และก็ ตอบคำถามกับสื่อมวลชนกับสังคมต่างๆได้ ผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดน่าน ให้รับทราบว่าการจัดการศึกษา นั้น จะต้องปลูกฝัง นักเรียน และลูกหลานของเราให้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต และบุคลากรทางการศึกษาทุกระดับ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ในการบริหารจัดการที่ มีคุณธรรมโปร่งใส ให้กับนักเรียน ทุกคนในสำนักงานเขต เป็นแบบอย่างที่ดีและ สร้าง เจตนคติที่ดีให้กับนักเรียนในการต่อต้าน การทุจริตและการคอร์รัปชัน เพื่อการ เจริญเติบโตของบ้านเมืองเราและใช้เงินในการบริหารจัดการ ให้เป็นประโยชน์ ต่อชาติต่อบ้านเมืองของเราต่อไปครับ